ระทำยากหรือว่าง่ายฮะง่าย,าายเราไม่ได้เกิดมาเพื่อชดใช้กรรมดังนั้นกรรมร่วมของโยมอ่ะที่เขาอยู่ข้างๆเราอ่ะที่เขาคอยสร้างปัญหาให้เราอ่ะนี่แหละคือทางสร้างบาร,รมีของโยมกลับไปเรียนรู้อยู่กับเขาให้ได้กลับไปปรับอารมณ์อยู่กับเขาให้ได้ กลับไปใช้ปัญญาอยู่กับกรรมร่วมให้ได้นี่แหละคือการสร้างบารมีสังขารนี่แหละคือการสร้างบารมีทางจิตวิญญาณสิ่งที่เข้ามากระทบสิ่งที่ไม่แน่ชัดในชีวิตสิ่งที่ต้องการความตอบย้ำสิ่งที่ต้องการปัญญาที่สาภายในจิตปลดล็อกอะไรบางอย่างจากอะไรบางอย่างจากใครบางคนนี่แหละคือวุฒธธิภาวะทางจิตวิญญาณ ที่โยมกําลังจะพัฒนาตัวเองไปสู่การสร้างบาร,รมีที่สมบูรณ์ดังนั้นดังนั้นเรื่องของกรรมร่วมนี่มาถามเนี่ยโยมอามาภาพก็บอกโยมกลับไปว่าโยมโยมกลับไปใช้ชีวิตกับเขาให้ได้นะเพราะนี่คือวิถีการสร้างบาร,รมีของโยมเลยโดยไม่ต้องเสียตังค์เนาะเสียแต่ความรู้สึกเนาะแต่ได้บาร,รมีเสียอารมณ์แต่ได้บาร,รมีนะ เสียความรู้สึกแต่ได้บารมีนะเสียกําลังใจแต่ได้บารมีนะเสียน้ําตาแต่ได้บารมีนะมันมีที่ไหนดังนั้นถ้าเราเสียอะไรไปแล้วในชีวิตขอให้โยมได้บารมีกลับมาแม้ขนาดที่มันเสียเนี่ยเราจะไม่มีสติมีคนมาด่าเราเราก็ร้องไห้เสียน้ําตาพอรู้ตัวเอาแล้วกูไม่ยอมเสียฟรีๆหรอก ขอปัญญาจากสิ่งที่เราเสียน้ำตาดูสิคิดพิดจารณาเอาจิตที่มีบุญญาลิทธ์ใช้เป็นประโยชน์ปรุงแตง่งให้มันจบไปท่าเป็นกุศลให้ได้แล้วในที่สุดโยมจะได้บารมีสร้างนี่คือบารมีสร้างของจริงเลยโดยไม่ต้องเอากำลังไปไปทุบดินไปปั้นดินไปสร้างพระธาตุเจดีย์อะไรสักอย่างเลยเนี่ยบารมีสร้างเต็มๆเลยเนี่ย คเคยมองเห็นไหมว่าเนี่ยมันคือบาร,รมีสร้างดังนั้นอัตราภาพจึงไม่เคยหวั่นเลยกับแรงที่เข้ามากระทบเรารับฟังเราแก้ไขปัญหาเราปรับตัวเราเรียนรู้และเราก็นำสิ่งเหล่านั้นมาเป็นครูบาอาจารย์สอนจิตของเราอยู่ในทุกสถานการณ์เนี่ยมันคือการสร้างบาร,รมีบาร,รมีธรรมบาร,รมีธรรมบาร,รมีธรรม ในบารมีธรรมของพระพุทธเจ้าเถอโยมดีที่สุดบารมีสร้างยากหรือสร้างง่ายสร้างได้ทุกวันเนาะทุกวันนันนี้เห็นไหมอย่าไปเลือกอยู่กับคนที่เราชอบอย่างเดียวนะอยู่กับคนที่เราไม่ชอบด้วยเนาะดูกับมันดูซิว่าเวลาเรานั่งอยู่กับเขาเนี่ยจิตใช้เป็นกลางรูอเปล่าหรือว่าเวลานั่งอยู่กับเขาแล้วเนี่ย ฉันเนี่ยแม่ฟังธรรมะรู้เรื่องหรือเปล่าถ้าโยมประคองจิตได้จิตมีบุญญาฤทธิ์หมดจิตมีบุญญาฤทธิ์หมดมปฏิบัติธรรง่ายเราเกิดมาเพื่อสร้างบาร,รมีแล้วกลับนิพพานในชาตินี้เคลียกับพลังงานที่มองไม่เห็นนะง่ายมากเนาะมีทูปเทียนดอกไม้มีมือมีจิตบริสุทธิ์นะพูดอะไรก็พูดเถอะโยมถอยห,หมดอะ่ะอันนี้เกี่ยวกับพลังงานนะ ต่เคียกับพลังงาน VIP เนี่ยยากหน่อยรู้จักพลังงานรู้จักพลังงาน VIP ไหมผี VIP รู้จักผีผี VIP ไหมใครผี VIP อะ่ะตัวเรานเนี่ยเนี่ยผี VIP เนี่ยผีไปไหนมาไหนได้สั่งได้ทุกอย่างวันไหนที่เราตายไปปุ๊บเราก็ไม่ใช่ผี VIP แล้วนะแต่เวลาเคลียร์กับผี VIP เนี่ยมันต้องยกแม่น้ำไม่ใช่เจ็ดสายไม่ใช่ห้าสายอ่ะเก้าสายสิบสายยี่สิบสายอ่ะยกแม่น้ำนายมาเลยทีนี้ เพื่อเคลียร์ให้เขาว่าต้องไปปิบิตัตธรรมนะต้องรักษาจิตนะต้องว่านาจิตนะ